อยากกินหยังอยู่บ่
อยากหั้นแหละเนาะ
อยากกินหยังกะฝันเอา ได้กินหมดซุอย่าง เออ
โอ้ย
อยากกินหยังกะได้กินอันนั้นแหละ อยากกินอิ่มกินเต็มกะกินโลด
เออ ฮะ บ่แล้วนี่แล้ว ในหน้าแม่นบ่
กะได้ว่าแล้วเนาะ ใจมึงซื้อแนวกันสนิมมาพร้อมเด้อ บ่ต้องซื้อ ลงบิลไว้ฮ้านยายเขียวนะ อย่าเอามาเกิน บ่แม่นสิเอามาสีดรถมึงได๋ ฮ่วย กูบ่ได้ให้ซื้อมาสีดรถมึงได๋ดีๆ
ไป
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ชาไทยอยู่ไสวะ ชาไทย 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 ชาไทยมานี่ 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 ชาไทย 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 ดื้อบ่นี่ หึ ดื้อบ่ จะดื้อบ่ กำลังคันแข้วเด้นี่นะ กำลังคันแข้ว มึงดู โอ้ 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 ด้านนี้ก็แม่นซ่างกำลังเฮ็ดอยู่ ด้านนั้นก็แม่นพ่อน้องลีดกำลังสู้กับแดดอยู่พี่น้อง เธอบอกว่าเธอฉีดวัคซีนเข้าไปสามเข็ม แต่เธอบ่มีอาการแนวใดเธอว่า แต่เฮามาสังเกตแล้วนะ เธอนั่งพักหลายรอบนะ สงสัยเป็นอาการคือกันกับเฮานี่แหละ บ่สู้แดดหั้นเด้ เมื่อก่อนนะพ่อน้องลีดนะ อันเมียเธอน่ะอ้วนเนาะ เมียเธอน่ะบ่สู้แดด แต่เธอน่ะสู้แดด เฮ็ดเวียกนะ บัดนี้เธอน่ะบ่สู้ฝน เมียเธอผัดสู้ฝน ของเมียอ้วนเนาะ เออ ลาวผัดสู้ฝนได๋เมียลาวนะ <coughs> จักฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ย ซ่างเฮาก็ได้ นี่ทางเทิงก็ยังบ่ทันขึ้นอยู่ สงสัยสิบ่แล้วดอกมื้อนี้ การที่ปูทางด้วยตัวเองน่ะเนาะพี่น้อง มันกะสิช้าแหน่ เพราะว่าพื้นฐานของเฮาหั้นนะ มันกะบ่มีตัวดึงตัวจ่อง ว่าแล้วก็ได้เนาะ พ่อแม่เฮากะเกิดมาอยู่ในฐานะที่ยากจน บางคนก็คิดว่าไม่จนนะ ที่มีเยอะแยะเลย ใช่เธอ ที่พ่อแม่ฉันน่ะมีเยอะแยะ แต่ว่าฉันไม่มีเงิน ที่หลายแต่กะบ่มีเงิน มันกะบ่มีต้นทุน มันกะพอส่ำนั้นแหละพี่น้องเอ้ย เอาง่ายๆ เนาะ คืออย่างที่เฮาเว้าหั้นแหละ ทุกอย่างนะ มันขับเคลื่อนด้วยเงิน แม่นอยู่เมื่อก่อนนะ อาจสิบ่ได้ใช้เงิน บ่ได้ใช้เงินแล้ว เพราะว่าโลกมันก็ยังบ่ทัน โลกมันยังบ่ทันพัฒนาขนาดนี้ ทุกมื้อนี้ โลกมันไปไกลแล้วทุกมื้อนี้ ทุกอย่างมันก็ขับเคลื่อนด้วยเงินเนาะ ปูทางด้วยตัวเองนะมันช้าเนาะ เพราะว่าพื้นฐานของเฮานะ มันบ่คือคนอื่น บ่คือคนที่เขามีพื้นฐาน เอ้า ยังบ่ทันแล้วบ่ ทางเทิงหลังคาน่ะบ่ เฮ็ดหยังอยู่ อันขึ้นไปลูบซื่อๆ ให้มันเปื้อนซื่อๆ บ่น่ะบ่ เขาขึ้นไปลูบซื่อๆ ให้มันเปื้อนบ่
มันใหญ่กว่าเก่า
ฮะ
บ่ได้สั่ง มันยังบ่มาชุดแรกนะ เห็นบ่ แนวโกบมันน่ะ แนวโกบมันน่ะ ทั้งโซ่ทั้ง
ว่าบ่บุ้มกะบุ้มคือเก่า โอ้ยเนาะ กูเมื่อยกับช่างเด้ คันบ่ฟ้าวบ่จี้อีหลีหลอนะบ่ได้พี่น้องเอ้ย ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ป๊าโธ่ โอ้
<laughs>
<laughs> กำลังติดอันเพดาน
หมามี หมาเสือ
เมื่อไหร่มันจะเสร็จทุกคน มื้อใดมันสิแล้วทุกคน มื้อใดมันสิแล้ว หือ <coughs> จักสิเว้าหยังลืมเนาะ ช่างเฮ็ดเสียเซลฟ์ บอกอย่างหนึ่งเฮ็ดอย่างหนึ่ง โตขอบมันน่ะผัดเอามาผัดน้อย กะสิซ้าแหน่ คนเบิ่งบางคนคิดว่า เออ มันรวยนะ มีที่ไร่ที่นา โน่นนี่นั่น <coughs> มีที่ก็จริงแต่มันบ่มีเงิน มีที่หลายแต่บ่มีเงินก็ ความหมายก็อยู่แต่ในที่หั้นแหละ เพราะว่าทุกมื้อนี้มันก็ใช้เงิน มันก็ โอ้ย ก็ต้องหาเงินคือเก่าหั้นแหละพี่น้อง โอ้ย ใกล้เต็มหรือยัง ใกล้แล้ว มีแต่ว่าบ่มีเงิน ถ่ายคลิปอันเรียกร้องความสงสาร อยากให้ผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินให้ใช้อีกแล้ว อยากให้ผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินให้สร้างนั่นสร้างนี่ให้อีกแล้ว เธอ ฉันก็บ่เคยดูถูกผู้ใหญ่ใจดีนะ ถ้าผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินให้ฉัน ฉันก็เอา ฉันบ่เคยปฏิเสธนะ ฉันบ่เคยบอกว่าผู้ใหญ่ใจดีจ๋า ไม่ต้องส่งเงินมาให้ฉันนะ ฉันไม่เคยพูด มีแต่บอกว่าฝากมาเลยค่ะ ยินดีรับ <coughs> ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ขอบคุณตัวเองที่ ที่ทำบุญมาหลาย บ่แม่นแค่เพียงแต่ทำบุญกับเคสต่างๆ ที่ทุกข์ที่ยากลำบากลำบน พี่น้องเอ้ย ที่ได้บุญที่สุด แล้วก็บุญหนุนส่งที่สุดนะ คือเฮาทำบุญกับครอบครัว กับพ่อกับแม่เฮาเนาะ หลายคนอาจสิบ่เชื่อว่าการที่เฮาทำบุญกับพ่อกับแม่ เฮ็ดกับพ่อกับแม่ ทำเพื่อพ่อเพื่อแม่ แล้วกุศลนั้นสิหนุนส่งเฮาเอง หลายคนเขาอาจสิบ่เชื่อ เขาบ่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปบางคนนะ แต่เฮาเชื่อเด้ เฮาเชื่อการที่เฮาดูแลพ่อแม่ แบบทำเพื่อพ่อเพื่อแม่มาจั่งซี้นะ ทุกมื้อนี้ก็บุญกุศลนั่นละที่หนุนส่งเฮาเนาะ <coughs> ขอบคุณพี่ๆ ทุกคน ขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกคน บ่ว่าสิเป็นคนลาวคนไทย เป็นไผก็แล้วแต่ ที่เคยช่วยเหลือแล้วก็ซัพพอร์ตครอบครัวบ้านสีเขียว ครอบครัวของบ่าวบอย บ่าวฝั่งลาว ซัพพอร์ตเรื่องหยัง ทุกเรื่อง พี่ไม่มีเงินฝากให้เลย แต่พี่ดูโฆษณาให้ พี่ดูคลิปให้จบ แค่นั้นก็ขอบคุณหลายๆ แล้วพี่เนาะ ถ้าบ่มีฝากเงิน เอ้ย ถ้าบ่มีเงินฝากให้ก็บ่เป็นหยังเนาะ เฮาก็บ่ได้เรียกร้องดอก อุ๊ย มันก็สิหลุดออกมาหยังบัดนี้ เฮาก็บ่ได้เรียกร้องดอก ผู้ใดให้เฮาก็เอาเนาะ ผู้ใดฝากเงินให้เฮาก็เอา ผู้ใดบ่มีฝากให้ก็บ่เป็นหยัง ก็มีแต่คำขอบคุณหั้นแหละที่เบิ่งคลิปให้ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งช่างก่อนทางใน ไปฮอดไสแล้ว ที่ทำเนี่ย ที่ทำร้านนี่บ่ เฮาก็เตรียมสิเป็นหนี้คือกัน เฮาก็สิกู้เขาคือกันมาเฮ็ดนี่ เพราะว่ามันบ่พอ เงินเฮาบ่พอเนาะ เฮาก็เตรียมสิเป็นหนี้คือกันจ้า เฮาบ่ได้มีเงินหลายปานนั้นดอก บางคนมองว่าเฮามีเงินหลายโน่นนี่นั่น ก็สาธุ ขอให้มีเงินหลายคือดังที่หลายๆ คนมองเด้อเนาะ <laughs> ที่จริงบ่ได้มีขนาดนั้นดอก ฉันไม่ได้มีขนาดที่อย่างที่เธอคิดนะ เออ ด้านในมันก็สิมืดแน่ แต่ล่าสุดไฟบอกว่ามาแล้วทุกคน ไฟว่าสิมาต่อเข้าให้แล้ว แต่ว่าเพิ่นยังบ่ว่าง ป๊าด โตคือมืดแท้ ติดตัวนี้เข้าไปแฮ่งก็มืดเนาะ
โอ้ย มันส่องมา
ตากลม เจ้าเฮ็ดแนวใดคือมืดแท้ เฮ็ดให้มันแจ้งๆ นั่นกว่า โอ้ย จักเฮ็ดแนวใดเด้ อันน็อตที่เขาเจ้าเอาให้มาน่ะมันเป็นหยังเกาะ เออ มันบ่เข้าบ่
บ่แล้ว มันบ่แป
มันบ่แข็งบ่ตากลม มันเลยบ่เข้าบ่
มันบ่แข็ง มันบ่แข็งคือ
ของเจ้าหั้นแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วทุกคน ติดฝ้าติดเพดานบ่ บัดแล้วสิทาสีทีหลังติอันนั้นนะ สิทาสีทีหลังบ่ โอ้ยเนาะ คือบ่ทาขึ้น จั่งเอาขึ้น มันเป็นจั่งใด ฮะ เอ้า มันสิบ่แห้งบ่ ช่างกำลังติดอันเพดานพี่น้องเอ้ย สิติดแอร์นำ เพราะพื้นร้านนี่ก็ยังหลายอย่างอยู่ กำพงกำแพงโน่นนี่นั่น โอ้ ยังปั๊มน้ำอีก แท็งก์น้ำอีก ยัง โอ้ เยอะ ไม่พูดดีกว่า ฉันปวดหัว เอาเป็นว่าจบแค่นี้ก่อนนะทุกคน พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง พ้อกันใหม่เด้อ ขอบคุณหลายๆ เบิดทุกคนที่เบิ่งจบคลิป เป็นดอกมืด มืด